ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ เหี้ยใครวะเนี่ย ฮัลโหลครับ Holland Ezy พูดอยู่ครับ ไอ้พงษ์กูกำลังนั่งนับตังค์อยู่เนี่ย ฮะ บ้านมึงไฟไหม้ไอ้เชี่ยแม่งทำยังไงให้ไฟไหม้วะ มึงรีบเอาน้ำมาหดเลย เอารีบเอาน้ำมาหดเลย เอาน้ำตักมาเยอะๆเลยนะ ตักมาแบบเป็นถังเลย เออ แล้วมึงก็สาดลงไป ไฟดับยัง ไอ้เชี่ยแม่งลามกว่าเดิมอีกเหรอ เออ มึงเอาเท้าเหยียบ ไฟไหม้เท้ามึง รองเท้าขาด ไอ้สัตว์ มึงรีบวิ่งหนีออกมา รีบวิ่งออกมาก่อน ฮะ ไฟลนประตู ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงเอาผ้าปิดปากมา มึงมีผ้าปิดปากไหม ไม่มีผ้ามึงก็เอาเสื้อมา เออ มึงถอดเสื้อ ถอดเสื้อเสร็จปุ๊บมึงก็เอาปิดจมูกมึง เออ นั่นแหละ ไอ้เชี่ย มึงก็เอาเสื้อไปจุ่มน้ำดิวะ เออ ไม่งั้นมันก็ไม่ทนไฟไอ้สัตว์ เออ นั่นแหละ จุ่มน้ำ ดีดีดี เออ แล้วมึงก็วิ่งออกมา ฮัลโหล ฮัลโหล ไอ้พงษ์ เหี้ยทำไมสายตัดวะ ไอ้พงษ์ตายเปล่าวะ สัตว์เอ้ย